ทีนะคะด่วนเลยนะคะด่วนเลยนะคะท่านเลขามาเร่งแล้วนะคะก็ขอให้ทำเวลาด้วยนะคะนักกีฬาต้องว่องไวนะคะ กีฬาต้องว่องไวเพราะเราได้รับยาไปแล้วเพราะกีฬาคือยาวิเศษนะคะตอนนี้ทุกคนได้รับ อานิสงส์หรือว่าได้รับพละกำลังกายที่แข็งแรงด้วยการเล่นกีฬาแล้วค่ะเราก็ต้องทำเวลาให้ว่องไวให้เหมาะให้สมกับที่เราเป็นนักกีฬานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะนักกีฬาทุกคนที่ได้รับชัยชนะก็ต่างน่าชื่นตาบานกันทุกคนนะคะเพราะจะได้รับรางวัลมีทั้งถ้วยเกียรติยศและก็เงินรางวัลนะคะที่จะมอบให้กับ นักกีฬาในวันนี้ค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะในปีหน้าเราก็จะต้องมาพบกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นทีมใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในปีนี้เราก็ต้องกลับไป ฝึกฝนหรือว่าฝึกซ้อมนะคะให้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬาหมู่หนึ่งนะคะนักกีฬาหมู่หนึ่งนะคะโปรดมาเข้าแถวด้วยค่ะ และก็ นักกีฬาที่ยังไม่มาเข้าแถวนะคะหมู่ไหนอีกนะคะบางหมัด ทั้งหมดเลยนะคะยังไม่มาที่เห็นมีหมู่สิบแล้วนะคะหมู่สิบมาแล้วนะคะแล้วก็หมู่เจ็ดนะคะเห็นคุณนายค่ะค่ะคุณนายท่านรองของเรายืนอยู่นะคะแล้วก็มีอีกหลายหมู่บ้านนะคะที่ยังไม่มา